ภาษีมรดกเป็นภาษีเรียกเก็บจากมูลค่ามรดกที่ทายาทแต่ละคนได้รับจากกองมรดก โดยผู้ที่รับมรดกเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษี วิธีการจัดการกับภาษีมรดกให้ถูก มีทางออกอยู่หลายทางตามที่พบเห็นผ่านสื่อ อาทิการตั้งมูลนิธิ สมาคม หรือวิสาหกิจชุมชน แต่วิธีนี้ใช่จุดประสงค์ที่คุณต้องการหรือไม่ หรือจะตั้งบริษัทจำกัดให้ลูกหลานร่วมถือหุ้น ตั้งทรัสต์ให้ลูกหลานได้รับผลประโยชน์เป็นเงินปันผล ก็ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่จะดูยุ่งยากจนเกินไป จะทยอยโอนสินทรัพย์ที่มีให้กับลูกหลานตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ง่าย แต่อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เพราะทายาทของคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลมรดกของคุณได้ วันนี้โตเกียวมารีนประกันชีวิตมีวิธีที่ดีกว่านั้นมาเสนอ นั่นก็คือการซื้อประกันชีวิตด้วยทุนประกันสูง และระบุชื่อลูกหลานที่คุณต้องการจะให้เป็นผู้รับมรดก เป็นผู้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ ด้วยวิธีนี้ลูกหลานของคุณจะได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์เป็นมรดกเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยไม่ต้องเสียภาษี อีกทั้งจำนวนเงินที่ใช้ในการเก็บออมเบี้ยประกันยังน้อยกว่าทุนประกันที่คุณตั้งใจจะมอบให้กับลูกหลาน คุณจึงมีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นที่คุณต้องการ นอกจากนี้มูลค่าเงินที่คุณเก็บออมไว้ในรูปแบบของเบี้ยประกันภัยในกรมธรรม์ประกันชีวิตยังสามารถเพิ่มค่าตลอดระยะเวลา ในกรณีฉุกเฉินคุณยังสามารถนำมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ประกันชีวิตมาหมุนเวียนใช้ได้อีกด้วย ที่สำคัญเงินสินไหมทดแทนกรณีเสียชีวิตจะไม่ถูกบังคับชำระหนี้อีกด้วย และนี่คือคอนเซปต์ในการจัดการมรดกของเรา โตเกียวมารีนประกันชีวิต หนึ่งในกลุ่มบริษัทชั้นนำระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น ที่สั่งสมประสบการณ์การทำธุรกิจมาอย่างยาวนานกว่า 140 ปี มีเครือข่ายกระจายอยู่ทั่วโลกใน 480 เมือง ใน 38 ประเทศทั่วโลก เรามีความเข้าใจในวิถีชีวิตของคนไทย ตัวแทนของเราสามารถให้คำปรึกษาเพื่อวางแผนจัดการมรดกของคุณ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ตัวแทนประกันชีวิตของเรา หรือโทร 02 670 1400